สวัสดีครับเพื่อนๆก็ในคลิปนี้ก็จะมา ในเรื่องของ Arpeggio ห้า สายนะครับ อ่าก็จะสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนหลักการของมันเหมือนเดิม เราก็จะมาดูที่ อ่า major ก่อนนะครับห้าสาย เรามาดูที่ root มันก่อนนะครับอ่า root ตัว C อ่าก็จะอยู่ที่ สิบห้านะครับ อ่าบาร์ที่สิบห้าหรือ fret ที่สิบห้า ในฟอร์มนี้ก็จะอยู่ในฟอร์ม อ่า ฟอร์มสเกลชุดที่ ห้านะครับ อ่าคราวนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาดู ในรูปแบบของสเกลนะครับ Arpeggio นะครับ ห้าสาย อ่า C E G C E G อ่า อ่าคราวนี้ในในชุดนี้ก็คือว่า เราจะเริ่มต้นที่นิ้วก้อยนะครับ เพื่อนๆโน้ตตัว C นะครับ เฟสที่สิบห้า C E นิ้วนางนะครับ C E G เป็นนิ้วชี้นะครับสายที่สาม อ่านิ้วกลางนะครับสายสองคือ C แล้วก็มาสายหนึ่ง E นะครับ อ่าตัวนี้เราจะใช้ นะฮะ hammer on นะครับ อ่าเราก็จะขึ้นไป อ่า ใน pattern นี้ก็คือจะเป็น Arpeggio ห้าสายนะครับ อ่าพอเราได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อน เราได้ฟอร์มนี้เป็น key major เราก็ ซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่ บาร์ที่สิบห้านะครับเราก็เลื่อน ไปข้างหน้าเลยนะครับ หรือเราอาจจะมาที่ D ที่ E ก็ได้นะครับ อ่า ลองดูนะครับอ่าเราลองเราลองมาที่ D ก่อนครับ D กับ E นะครับ อ่า D F G อ่าเห็นไหมเพื่อน พอเราได้ฟอร์มนี้เราก็ลอง ไปทั้งคอนะครับ B major อ่า B Arpeggio นะครับ A G F E E อ่านี่ D นะครับ C อ่า อันนี้จะยากหน่อยนะครับ C อ่า C major อ่า C C Arpeggio ตรงต้นคอนี่ครับ ก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ผมก็จะยากหน่อยนะ D E F major G major A major B major C major D major E major F major อ่า นี่นะครับ ชุดนี้ คราวนี้พอเราได้ Arpeggio นะครับ Major ห้าสายแล้วนะครับ C major คราวนี้เรามาดู minor ครับ minor เหมือนกันนะครับ หลักของมันก็คือแฟลตสามนะครับ C E แฟลตสาม อ่า เป็นแฟลตสาม C E G แฟลตสาม อ่า C flat สาม G C flat สาม G C flat สาม G นะฮะ minor นะครับ C minor อ่า อ่านะ C flat สาม G C flat สาม G กลับครับ come on อ่าอันนี้เป็น minor นะครับเพื่อนๆ อันนี้ ลองดูนะครับชุดแรกเป็น major minor อ่าเห็นไหมเพื่อน อันนี้เหมือนเดิม เราก็จะฝึกคู่ขนานกันไปนะครับ คราวนี้เราลองฝึก อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ minor อ่า D major D minor E major E minor อ่า F major F minor อ่า ต่อไปก็คือเราฝึกกลับนะครับ F F major F minor E major E minor D major D minor อ่า C major C minor B major B minor A major A minor อ่า G major G minor F major F minor E major E minor อ่า D D major D minor ครับ D minor E major E minor อ่าต่อไปเป็น D major D minor C major อ่า นี่นะครับ ก็คือ อันนี้เราฝึกคู่ขนานกันไปนะครับ ระหว่าง อ่า Arpeggio ห้าสายนะครับ Major และ Minor นะครับ เพื่อความคล่องตัวนะครับเพื่อนก็ คราวนี้เรามาดูเรามาดูอ่า เรื่องของ Diminished นะครับอ่า ผมก็จะพยายามมองไปที่ A diminished ก่อนนะครับ นะ อ่า อ่า diminished นะครับ C diminished อ่านะครับ หาเจอแล้วครับเพื่อนๆก็ C อ่า อ่า ก็เรื่องของ Diminish ใน ห้าสายก็ ประมาณนี้นะครับ ต้องไปหาเพิ่ม ก็ยังไม่คล่องนะครับเพื่อนๆสำหรับผมนะครับ โอเคคราวนี้ เราก็ มาลองอ ฝึกตามไปในทางเดินคอร์ดนะครับอ่า ห้าสายนะครับ C C major ก่อนนะครับ D minor E minor F major อ่า G major A minor B diminished C major อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนไปไปแบบทางเดินคอร์ดของอ่า Arpeggio ห้าสายนะครับ อ่า C major D minor E minor F major G major A minor B diminished C major D minor E minor F major G major A minor B diminished C major Arpeggio ห้าสาย อ่าก็ อันนี้ก็คือ Arpeggio ห้าสายนะครับ ฝึกไปในทางเดินคอร์ดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ พอเราได้ อ่า Arpeggio แบบห้าสายเนี่ยคล่องแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็ สับรวมกันเลยครับเพื่อนๆก็คือ Arpeggio ห้าสายสี่สายสามสายสองสาย ก็ แล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับคราวนี้เราแต่ว่าเราก็ต้องใส่ไป ก็คือจะแนะนำเวลาเราฝึกเราก็จะฝึกไปในทางเดินทางเดินคอร์ดนะครับ อ่าอย่างเช่นเราเริ่มที่อ่า Arpeggio ห้าสายนะครับอ่าห้าสาย C major C นะครับ Arpeggio C ครับ อ่าชุดต่อไปเราอาจจะเล่นที่อ่า อ่า D D major D D minor นะครับอ่า C ก่อนนะครับ ชุดต่อไปเราเล่น Arpeggio สี่สายนะครับ อ่า D minor สี่สาย E minor สี่สาย อ่าต่อไปเราเล่น อ่า F major สี่สาย G major สี่สาย A minor สามสาย B diminished สองสาย C major D minor อ่า อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ เราก็พยายามฝึกมอง อ่า ฝึก ผสมผสานกันนะครับห้าสายสี่สายสามสายสองสายนะครับของ Arpeggio แล้วก็ฝึกไปในทาง อ่าทางเดินคอร์ดนะครับ อ่า ก็ โดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อืม ก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจำ อ่า หลักการแนวทางไว้นะครับแล้วก็เพื่อไป อ่า เขาเรียกว่า เอาไปฝึกของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจหลักของมันก่อนปุ๊บแล้วก็เราก็ไป ฝึกของเราเองอีกทีหนึ่งนะครับ ผสมผสานกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำ นะครับเพื่อนๆการฝึกอีก อีกแบบหนึ่งนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ ในคลิปนี้ก็จะเป็น Arpeggio นะครับห้าสาย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ เจอกันใน คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น Arpeggio หกสายนะครับ